ตั้งแต่เปลี่ยนล้อชุดใหม่บอกเลยว่า เซียนมากใช้เกือบทุกวันเลยอ่ะก็ต้องบอกงี้คือการเปลี่ยนล้อเนี่ยมันทำให้เหมือนเราได้รถคันใหม่โดยเฉพาะแบบล้อสวยๆล้อที่มันเท่ๆมีกิมมิคลูกเล่น นะคือมันทำให้พี่ดิมหลงรักเจ้า Fortuner ของพี่ดิมกลับมาอีกครั้งเลยเพราะว่าจริงๆรถเราก็ใช้มาหลายปีนะคือตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊หาทริปสักทริปเนี่ยพาเจ้า Fortuner เนี่ยขับเที่ยวขับถ่ายรูปสวยๆถ่าย rolling เก็บไว้เป็นประสบการณ์เก็บไว้เป็นความทรงจำความรู้สึกดีๆสำหรับรถของเราหน่อยดีกว่าวันนี้ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นว่านัดกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับเขาคนนั้นเป็นใครก็ต้องบอกเป็นเพื่อนสนิทของพี่ดีมแล้วกันซึ่งวันนี้เราก็มีทริปกันที่นิวซีแลนด์เมืองไทยซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นทริปที่แบบเกิดขึ้นแบบฉุกละหุมากด้วยความที่เราอยากขับรถแหละก็เลยนัดกับเพื่อนว่าโอเคเราขับรถเล่นกันแล้วก็จะมาโชว์กันด้วยว่าล้อที่เราใส่อยู่ตอนนี้มันเท่มันหล่อแค่ไหนซึ่งแน่นอนครับผมตอนนี้พี่ดิมติดตั้งกับล้อเจ้า Jager VAMOS 6 ครับผมล้อที่มีดีไซน์ไม่ซ้ำใครและมีกิมมิคไม่ซ้ำใครนั่นก็คือโชว์เทคโนโลยีการผลิตแบบ Flow Forming Light Tech Plus นะครับผมเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวจาก Jager VAMOS ครับผมและกิมมิคที่พี่ดิมจะต้องบอกเพื่อนๆไว้เลยว่ามันเป็นล้อรุ่นเดียวในตลาดตอนนี้ที่มีลักษณะ center lock look นะฮะในสไตล์ซุปเปอร์คาร์หรือคุณจะถอดออกมาก็หล่อในสไตล์ดุดันแบบ PPV หรือสายลุยสายอเมริกันแน่นอนมันได้ 2 in 1 เลยสำหรับล้อตัวนี้และล้อของเราเนี่ยเป็นสีที่หล่อสุดในรุ่นแล้วกับสี BZ เน่เท่ปะล่ะรับกับรถสีฟ้านะฮะ Shark Blue ของเราแบบสุดๆเลยนะฮะแม่ อดใจไม่ไหวแล้วนะวันนี้นอกเหนือจากการที่เราจะเดินทางไปที่นิวซีแลนด์เมืองไทยเราจะไปที่ไร่ซับยูนด้วยนะฮะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเดินทางไกลมันก็เหนื่อยอาจจะไปขอจิบกาแฟที่ไร่สวยๆไร่ที่แบบเท่ๆที่เพื่อนๆชอบไปเช็คอินกันด้วยแล้วกันครับผมและที่สำคัญครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะว่าวันนี้เราจะมาเจอกับใครครับผม
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that be poking out them jeans, I've been sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name. I pull up and I skirt and I'm swerving. If a
สำหรับดอกแรกนะครับเราก็จะกำลังเดินทางไปที่ไร่สัปโยชน์ดู Google ดิมีอะไรบ้าง ที่นี่มีอะไรดีบ้าง
ก็มีคาเฟ่
อ๋อ
มีให้อาหารสัตว์ นี่ถ้าลูกหยุดนะ พาลูกมาเนี่ย ว่าลูกไม่อยู่
ทริปนี้เนี่ยมันเหมือนที่พี่ดิมพูดไปเมื่อกี้เนาะว่า มันเกิดจากความที่เมื่อเปลี่ยนล้อชุดใหม่แล้วก็อยากจะ กลับมาเสพอารมณ์การขับขี่ Toyota Fortuner นะมาเนาะ
จ้ะ
ก็เป็นรถที่เราใช้หาตังค์แล้วก็เป็นลูกรักของบ้านเป็นรถคันเดียวที่เราขายไม่ได้แสนโลแล้วเนี่ย
ใช่
96,000 แล้ววะ แล้วก็ล้อชุดใหม่เป็นไงชอบไหม
ชอบชอบ
สีสวยเนาะ
เออ
เท่าที่ขับขี่มาก็โอ้เฟี้ยวฟ้าวล้อน้ำหนักเบา balance ดีนะครับใช้ตะกั่วไม่เยอะนะครับซึ่งขับสนุกครับเนี่ยพวงมาลัยก็ไม่หนักนะครับ แล้วการเดินทางไกลแบบนี้นะครับก็จะทำให้ช่วยเราประหยัดน้ำมันได้ส่วนหนึ่งด้วยนะจ๊ะเพราะนั้นคือขออนุญาตนะครับ เดินทางก่อนขอแบบใช้แบบ top speed ได้ไหมมะ
ไม่ได้
ล็อกความเร็วเท่าไหร่
120
เซ็งไปเจอกันที่ไร่ซับประโยนครับ นี่ครับผม ไล่ซับประยูนครับ เฮ้ยแหม มาแล้วคู่หูเรามาแล้วคู่หูเรามาแล้ว Ford Everest ด้วยมาดูกันว่าจะเป็นใครเพื่อนๆโอ้โห ไร่ซับประยูนนี่เขาสวยมากเลยนะเป็นร้านกาแฟนะนี่ครับบรรยากาศฝั่งตรงข้าม สวยมากเลยอ่ะโอเคครับก็ตอนนี้มื้อกลางวันพอดีครับเดี๋ยวขอไปรับประทานอาหารแล้วก็ไปเจอเพื่อนพี่ดินก่อนครับ เฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนโอ้ยล้อสวยอ่ะสีอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ
เอ้ย สี Hyper Dark ครับ
สี Hyper Dark
เน้นคุมธีม
สวยนะแต่น้อยกว่าสี BZ หน่อยนึง
นั่นแน่
BZ สวยกว่า
ของผมเน้นคุมธีมดุดันของคุณมันเน้นแบบสปอร์ตฉูดฉาดหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมาฮะ
ฮะ ไม่หลงไม่เลยไม่ใช่ดีมครับ
ถูกต้อง
ไปไหนก็หลง
ขับมาเราคิดว่าเฮ้ยเราหลงเปล่าวะเราหลงเองหรือเขาหลงงงแบบ
อ๋อ ผมหลงครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้โห location สวยนะแต่อีกหน่อยนึงเนี่ยจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะ
ถูกครับลงน้ำแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าโอเคครับ เหมือนเราอยู่นิวซีแลนด์
ใช่ครับ บรรยากาศดีนิวซีแลนด์มีแพะมีแกะ
แพะพันหลังอานด้วยเลย
ของเรานี่ไง
ใช่
หลังอานปากยาวมาเลย แม่ บรรยากาศดีนะแต่ว่าโอเคพี่คือมันธรรมชาติไงอันนี้ธรรมชาติ
แล้วก็ได้กลิ่น
กลิ่นขี้
กลิ่นไอดิน
ไอดินอ๋อโอเค กลิ่นไอดินธรรมชาติมันต้องมีกลิ่นมูลสัตว์นะเมื่อกี้เราพูดขี้หยาบไปธรรมชาติต้องมีกลิ่นมูลสัตว์เข้ามาปนกับกลิ่นดิน
นิวซีแลนด์นี่เขามีกลิ่นนี้ไหม
ผมก็ยังไม่เคยไปว่ะพี่แต่ว่าน่าจะกลิ่นคล้ายๆกันแหละ ประมาณคล้ายๆกันถ้าขับรถมาไม่นานนะขับรถไม่นาน2 ชั่วโมงครึ่งก็
โอเคอะ
หลีกหนีความวุ่นวาย
ใช่
ในกรุงเทพนะครับบรรยากาศ
กำลังน้ำกำลังเยอะด้วย
ใช่
ถ้าเยอะกว่านี้เราจะเป็นผู้ประสบภัย
ถูกต้องครับเราจะออกไม่ได้แล้วเราจะออกไม่ได้ต้องพายเรือออกแล้ว
ใช่ อันนี้ลงคลิปไปนะ
นะ ชิลอ่ะพี่
อันนี้ลงคลิปไหม
วันนี้ชิวๆแต่คือวันนี้จริงๆฟ้ามันไม่ได้เปิดแบบ 100% นะคือตอนเราขับมาเนี่ยฝนก็ตกนิดนึงตกมาพี่เจอฝนไหมขับมาเจอ
มีนิดนึงมีนิดนึงแล้วก็พอมาถึงก็เนี่ยพอดีเมียพี่ปักตะไคร้
โอ้โห
ก็เลยหยุด
นะ
พายุมาเลย
ฝนหยุดพายุ depression เข้าเลยเล่นเองซะด้วย แหม
เริ่มได้ที่แล้วเริ่มได้ที่
ได้ที่แล้ว
อันนี้เขาใช้ไหมเนี่ยเขาใช้ด้วยเนี่ย footage เนี้ย
ใช้ไหม
ใช้จริงไหมเนี่ยใช้จริงเหรอ
พี่เปิดร้านกี่ปีละ
ก็ปีนี้เข้าปีที่ 30ละ
อย่านับอายุตัวเองอายุตัวเอง50เท่าไหร่อายุตัวเองเท่าไหร่นะฮะตอนนี้เท่าไหร่ปีนี้เข้า5เท่าไหร่เลขใครฮะเท่าไหร่อ๋อขอโทษอ๋อโอเคโอเคโอเค
เบาๆ หยอกหยอก
หยอกหยอก
ปีนี้เข้าปีที่ 10 ใช่ธันวาคมครบ10
โอ้
ปี
แล้วเรารู้จักกันได้ยังไงวะพี่
เคยได้ยินเรื่องนี้ปะ
ครับ
ฝนตกที่หมู่ไร
คนจังไรมาพบกัน
ว้าย คนดีๆมาพบกัน
เราก็ไวซะด้วย
ซึ่งเราเจอกันเนี่ยโดยบังเอิญ
ครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเรารักล้อเหมือนกัน
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราอยู่ในมุมของเซลล์จริงๆก็เป็นหัวหน้าเซลล์แล้วแหละเป็น sales supervisor ซึ่งวันนั้นเราเห็นเด็กวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนพ่นสีล้อ
โอ้โห
นะยืนพ่นสีล้อแล้วก็ลงในกลุ่มในคลับ car
ขับรถซิ่งอะไรพวกนี้
ขับรถซิ่งต่างๆว่าเฮ้ยร้านนี้ทำไมมันมายืนพ่นสีล้อแล้วพ่นออกมาเสร็จโอ้สวยซะด้วย
สวยกว่าโรงงานซะด้วยในยุคนั้น
เราก็แอบส่องเขาแอบส่องเขาซึ่งในมุมของเราตอนนั้นคือเราเป็นพนักงานบริษัทก็หายอดขายเข้าบริษัทแหละเราก็ต้องหาแบบเฮ้ยร้านค้ารุ่นใหม่ร้านค้ายุคใหม่ที่แบบมีศักยภาพและมี passion ซึ่งเราเห็นแล้วเราว่า js Racing Wheel เนี่ยเป็นเด็กมีไฟคนนึงดูสักเดือน2เดือน3เดือนเอาวะเพราะตอนนั้นอ่ะคือปัญหาเนี่ยคือพอเวลาเปิดหน้าบัญชีมาบางทีก็เจอบิดมั่งสั่งของไม่จ่ายตังค์อย่างเงี้ย
ไม่สนิทบิดหมด
ไม่สลดบิดอีกเพราะนั้นคือโหเราก็เจอผู้บริหารบอกว่าแล้วจะเปิดหน้าบัญชีเนี่ยต้องดูดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราดูอยู่สักพักเอาวะ
เออ อ่า ครับ ครับ
ชอบ
อ่า
ก็เลยเข้ามา นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราได้รู้จักกัน
รู้จักกันเพราะผมเปิดร้านมาเข้าปีที่13แล้ว 13
13ใช่ ใช่เพราะนั้นคือ13ปีเสี่ยโน้ต13ปีใช่ไหม
ครับ
เรารู้จักกันมา12ปีเพราะตอนนั้นที่คุยกันก็คือว่าโอเคเสี่ยโน้ตเปิดร้านมาปีหนึ่งพี่ดิมก็เข้าไปหา
ครับ อ่าใช่ใช่
แล้วหลังจากที่รู้จักกันประมาณสักปีกว่าๆพี่ดิมก็ลาออกจากงานมาทำร้าน
อ่าใช่ใช่
หนึ่งในไอดอลผมนะครับนี่คือเป็นแนวทางในการทำร้าน Racespec อีกหนึ่งคน
ครับ
ซึ่งคือเหมือนเราเขาเรียกว่าเคมีเราตรงกัน
เคมีตรงกันต้องบอกก่อนก่อนที่พี่จะออกมาเป็น Racespec อ่ะพี่ก็ดูแลร้านผมแล้วในจุดนั้นน่ะเราก็คุยกันแล้วมันคลิกกันเนาะคือมันเหมือนไม่ได้เราคุยกับการซื้อขายอย่างเดียวในวันนั้นมันคุยเหมือนปรึกษาสัพเพเหระคุยแล้วมันรู้สึกว่าเออมันสนิทใจอ่ะในวันนั้น
เหมือนเวลาแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แม่งสวยว่ะ
โอ้โหใช่ใช่พี่ใช่
ใช่เฮ้ยหมอนวดร้านนี้โอเคว่ะ
โอ้ใช่เลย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 
ไม่ใช่สิเราคนละเรื่องเราคุยเรื่องงานเดี๋ยวเรื่องล้อเดี๋ยวคุณนี่ก็ครับเคิร์มตาม
<laughs> ก็พี่วกมางี้ผมก็ต้องเคิร์มไงเคิร์มตามแต่จริงไม่ใช่ไม่ได้คุยมัน
แล้วตกลงแถวบางบัวทองอะไรดี
โอ้ยเพียบพี่เดี๋ยวอีกหลังไมค์หลังไมค์หลังไมค์คัดไปเลย
ร้านล้อ
ร้านล้อมีเพียบที่เรา ไอ้อย่างนั้นน่ะมันจริงๆผมกับพี่ดีมไม่มีหรอกไอ้เรื่องเจ้าชู้เจ้าเชื้อเมื่อก่อนน่ะต้องบอกว่าผู้ชายมีอยู่แล้ว
ฮะ
ในสมัยก่อน
เปลี่ยนเรื่องคุยไหม
ฮะ
เปลี่ยนเรื่องคุยไหม
ไม่เป็นไรเมียอยู่ไกลเมียไม่ได้ยิน
เออเหรอ
มันไม่ได้ยิน
คือไม่นั่งฟังอยู่นะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แหม
แหม
ก็
ก็
สมัยก่อนนั่นคือสมัยก่อนแต่วันนี้คือมันเป็นยุคแห่งงานเราจริงๆเราสร้าง
ใช่
status สร้างฐานะ
อือฮึ
ตัวเองทั้งหมดนะครับเราทำมาทุกธุรกิจเราเนี่ยเราสร้างมาด้วยใจรัก
ใช่
เนาะเราสองคนจะเหมือนกันคือเรารักในอาชีพเรา
อ่ะ
รักในอาชีพเราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากดูถูกอาชีพเราอะใช่
เรารักในการแต่งรถดีกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
แล้ว อาชีพนี้มันเริ่มต้นจากความที่เราเป็นคนชอบแต่งรถชอบรถแต่งชอบรถสวย
ครับ อืมใช่
คือมาก่อเป็นอาชีพ
อืม
เพราะว่าเรารักเหมือนกัน
อืม
คือในจังหวะและโอกาสแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่พอสุดท้ายถึงเวลาหนึ่งเจโน้ตเนี่ยเรียนจบมาเสร็จปุ๊บมุเลยจะทำร้านแต่งรถจะพ่นทำล้อเปลี่ยนทำล้อ
คือตอนเรียนนะคิดอย่างเดียวเลยในตอนเรียนนะเราชอบรถใช่ไหมเราเป็นคนชอบรถมาก
อ่า อือฮึ อือฮึ อืม
คิดอย่างเดียวตอนนั้นในวันที่นั่งเรียนนะกูทำยังไงได้อยากเป็นคนรวย
อ่า
อยากเป็นคนรวยต้องทำยังไงล่ะประกอบอาชีพสุจริตแล้วทำอาชีพในสิ่งที่เรารักซึ่งมันน้อยคนนะพี่ที่จะได้ทำงานในสิ่งที่เรารักมันจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า อืม
พอเราอยู่กับสิ่งที่เรารักเนี่ยเราจะรู้สึกว่าความเหนื่อยเราไม่มีถามว่าเราเหนื่อยกายอยู่แล้วเราทำงานทุกวันเราเหนื่อยกายแต่ว่ามันนอนพักมันก็หายเรายังมีไฟเรายังรู้สึกสนุกในการทำงานเพราะเรารักในอาชีพนี้จริงๆครับ
มีคำถาม บ้านรวยอยู่แล้วปะ
ไม่
ใช่ป่ะ
อันนี้ต้องพูดเลยนะแม่เป็นข้าราชการ
อ่า
พ่ออยู่กับกงสี
อ่า
นะครับซึ่งพ่อก็จะได้เงินจากกงสีแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็แม่
กงสีนี่คืออะไรคือแบบที่เขาเอาข้าวมาแล้วก็สี
นั่นมาลงสี
อ๋อไม่ใช่เหรอเอายอม
แม่จะกินข้าวสวยซะแล้ว
ต่อไม่กัดแล้วไม่กัดแล้ว
นั่นแหละแล้วก็ เราก็คือ อยู่แค่ฐานะปานกลางไม่ได้แย่ไม่ได้มีเยอะนึกออกป่ะแล้วคนที่ support ผมในตอนเด็กก็คือป้า
อ่า
คือป้าผมซึ่งพี่นึกออกป่ะคือเวลาเราอยากได้อะไรที่มันดีๆทัดเทียมเพื่อนเราต้องไปขอป้าเรารู้สึกว่าเราก็เกรงใจอะเนาะ
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงเราอยากมีอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอันดับแรกเลยคือเรียนให้จบก่อน
อืม
เรียนให้จบเราก็คิดอยู่แล้วเราจะต้องทำงานอะไรเราอยากทำอะไรเราอยากอยู่กับเกี่ยวกับโลกยานยนต์
ไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยจะต้องออกไปหาประสบการณ์ไปทำงานก่อนเพราะเท่าที่รู้จักกันมานี้ไม่เคยเป็นพนักงานเลยนะ
ใช่คืออย่างนี้ในระหว่างเรียน
อ่า
ในระหว่างเรียนเนี่ยผมเนี่ยจะไปเป็นลูกจ้างไปเป็นเด็กรับรถที่ car care detailing แล้วก็ไปอยู่อู่คือเราอาศัยทำงานตั้งแต่แบบเด็กๆผมอยากมีเงินเราก็อยากหาประสบการณ์ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยการเป็นลูกน้องอ่ะแม่งมันต้องเจออะไรวะผมก็เป็นเด็กล้างรถเลยนะ
อ๋อ
car care อยู่ประมาณเกือบปีนะเป็นเด็กล้างรถรับรถเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้แล้วการทำงานในช่วงนี้แต่ผมแค่ขาดประสบการณ์ในการทำงาน บริษัทเพราะว่าสิ่งที่ผมคิดอย่างนี้ผมอยากเริ่มเร็ว
อืม
พี่นึกออกป่ะผมอยากเริ่มอะไรให้มันเร็วเพราะว่าอายุคนเราเนี่ยเราเรียนจบก็23 22 23พี่นึกออกป่ะคือแต่บางคนโอกาสไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันบางคนเขาไปเริ่มทำงานประจำเพราะยังไม่รู้เส้นทางไงแต่ผมรู้เส้นทางแล้ว
อืมอืม อ่า
ว่าผมอยากจะทำอาชีพอะไรก็เกี่ยวกับรถยนต์ก็เริ่มจากพ่นสีล้อแม็กทำสีล้อแม็กก่อน
แค่เลือกเรียนก็รู้แล้วว่าเฮ้ยโอ้โหเลือกเรียนวิศวะยานยนต์ถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับพี่
พระจอมเกล้าแถวนั้นน่ะสตรีนนท์สวยสวยๆนั่นเลยสาว
ใช่ใช่ ผมมุ่งแต่เรียนพี่ผมมุ่งแต่เรียนกับทำงานพี่เนี่ยเริ่มดีนะ ดีนะ
<laughs> โอ้โห
ผมมุ่งแต่เรียนกับทำงาน
โอเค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 ไม่ขัดไม่ขัด
มุ่งแต่เรียนเหมือนพี่ไงมุ่งแต่เรียนกับทำงานเราจึงมีวันนี้ไงครับพี่ใช่ป่ะ
อ่า อ๋อ ผมก็เรียนใกล้ๆคุณนะผมเรียนวัดเขมาภิรตาราม
อ่า
นั่งรถเมล์ไปสองป้ายก็ถึงมหาลัยวิทยาลัยคุณแล้วมหาลัยคุณแล้ว
ใช่ใช่ใช่แถวนั้นก็สตรีนนท์ก็ใช้ได้
แต่ผมไม่ค่อยไปผมอยู่แต่ตีนนท์อย่างเดียว
มันจะดีอยู่แล้วมันจะดีอยู่แล้ว
<laughs> ไม่จะดีอยู่แล้วอ่ะหยอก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 อ่ะ
นั่นแหละครับในวันนั้นเราก็มาเข้าสู่วงการเป็นเถ้าแก่เนาะแต่จุดที่ผมเริ่มเนี่ยผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าในช่วงที่ผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอ่ะผมอ่ะแอบเปิดจดทะเบียนการค้าไว้
อืม
ซึ่งผมอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์นะครับแล้วผมก็ใช้บ้านหลังนี้แหละเป็นที่จดทะเบียนการค้าในตั้งแต่อายุประมาณ20แล้วผมก็ flow เงินในบัญชีตัวเองก็คือแม่เนี่ยต้องให้เงินเป็นรายเดือนอยู่แล้วผมก็เอาเงินตรงเนี้ยไปหมุนซื้ออะไหล่ของมาขายนู่นนี่นั่นจับล้อแม็กนู่นนี่นั่นมาขายเพราะฉะนั้นเงินมันเลย
อืม
flow ในบัญชีเพราะฉะนั้นผมจบออกมาผมถึงสามารถกู้ซื้อตึกได้
สุดยอดอ่ะ
ผมวางแผนไว้แล้วเพราะ
คืออยากรู้เหมือนกันว่าแบบคือเด็กผู้ชายที่คือพอเรียนจบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือออกมาแบบหาธุรกิจทำเลยเนี่ยด้วยตัวพี่ดรีมเองก็เรียนมาตรงนี้มาเนาะ
อ่า
จบบริหารมา
พี่จบบริหารมา
แต่ไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองแบบ
จะต้องทำธุรกิจ
จะต้องทำธุรกิจทันทีคือไม่รู้หรอกว่าอนาคตเป็นยังไงแต่ว่าตอนนั้นคือแบบเราก็ไม่ได้มีฐานะแล้วก็ไม่ได้กล้าเสี่ยงด้วยเพราะบางทีแบบเฮ้ยทำงานเก็บเงินนี่ได้หน่อยแค่จะไปลงทุนทำอะไรเล็กน้อยก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวเจ๊ง
อ่า อืม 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 อืม
โหสุดยอดคุณนี่สุดยอดนี่ชนแก้วนะชนแก้วชนแก้วโอ้โห
ครับ
ไม่ถามผมกลับบ้างเหรอ
เดี๋ยวจะถามเนี่ยรอจุดถามคุณเนี่ยเออรอ
ถามผมว่าคืออยากตอบ
แล้วไม่แล้วจุดที่พี่มาเริ่มทำ Racespec เนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะเส้นทางของพี่เนี่ยทำอะไรมาก่อน หรือว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเปิดร้านล้อเลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่คือเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้กล้าเสี่ยง
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิต
อืม
พ่อเป็นแม่ค้าตลาดนัดเอ้ยไม่ใช่แม่เป็นแม่ค้าตลาด
พ่อเป็นทหาร
พ่อเป็นทหาร
แม่
พ่อก็มีหลายบ้าน
อ๋อมีคือมีคนมีเป็นคนมีตังค์มีซื้อบ้านไว้หลายหลัง
ไม่ใช่มีเมียหลายคน
โอ้โห
เจาะเหลือเกินแหมพ่ออย่าดูคลิปนี้พ่อ
โอเค
เออแล้วก็เราส่วนมากเราก็อยู่กับแม่
อืม
แต่พ่อก็คือด้วยความที่เรายังเหลือความโชคดีอยู่บ้างที่พ่อแม่เนี่ยคือยังพอที่จะโอเคส่งเงินให้เรา
อืม
เรียนเล่าเรียนจนจบแม้จะไม่ได้แบบโอ้โหมีชีวิตสุขสบายเหมือนคนอื่นแต่ก็ไม่ได้ลำบากขนาดที่จะต้องออกไปทำงานหาเงินเองส่งตัวเองเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อาจจะมีแบบเฮ้ยทำงานเก็บตังค์เองบ้างเคยเป็นพนักงานเซเว่นสมัยแบบพาร์ทไทม์ก็เรียนสมัยแบบปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยตอนเรียนมหาลัย
ครับ ครับ
คืออยากได้อะไรก็โอเคไปหาทำงาน
ทำงานเสริมเอา
แล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่คืออยากได้อยากมีตามภาษาเด็กทั่วไป
อืม
แต่พอเรียนจบมาเราก็พอด้วยความที่เราไม่มีต้นทุนเราก็คิดว่าโอเคเราเป็นพนักงานบริษัท
ก็โอเคแล้วในชั่วโมงนั้น
เหมือนกันก็คือเราคล้ายกันตรงที่เราอยากรวย
อืม
แล้วพออยากรวยเนี่ยจบมาใน2 way นะพี่ดิมจบบริหารคอมมา
ครับ
จบตรีมาเนี่ยก็มี2 way ว่าเราจะไปในสาย IT หรือจะไปในสายขายของ
อืม
ซึ่งเราเห็นแบบพี่ๆที่เป็นเซลล์อะตอนนั้นก็คือฝึกงานบริษัทไอที
อืม
ที่หนึ่งเห็นเซลล์ขับรถทุกคน
อ่า
ส่วนพนักงานไอที support โปรแกรมเมอร์นั่งรถเมล์มาทำงานขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานแค่นั้นเลย
ครับ โอเค
แค่นั้นเลย
อยากมีรถอยากมีรถอยากมีรถ
เซลล์ขี่รถมาจะรถอะไรก็แล้วแต่ก็มีขี่มีขับรถทุกคนน่ะ
อ่า
เราก็บอกว่า
แต่ว่าชอบรถ
ใช่ คือชอบรถอยู่แล้ว
อ่า
ชอบรถอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่สมัยเด็กมันก็ห่างไกลเนาะ
อืม
เราก็ดูเห็นรถสปอร์ต เห็นรถซุปเปอร์คาร์
เราชอบอ๋อพี่เป็นคนชอบรถแบบนั้น
ใช่ เราชอบรถสวย เราชอบรถซุปเปอร์คาร์เอาจริงๆแล้วส่วนตัวเราชอบรถสวย
ถามหน่อย
อ่า
คือคิดในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วนะรถในฝันพี่อ่ะพี่อยากได้รถอะไรในฝันเลยที่แบบโหแม่งกูแม่งในฝันเลยเว้ย
อยากได้ไปหมดเลย
โว้โอ้
จริงๆอยากได้ไปหมดอ้าวเหมือนกันไหม
ผมไม่
ไม่หรอ
ผมเป็นคนรถในฝันผมคือปอร์เช่911 เพราะว่าเรียนรอดอปี 2 แล้วผมเรียนรอดอเสร็จ ผมข้ามถนนปุ๊บ แล้วผมได้ยินเสียงรถลงมาจากสะพาน change เกียร์แล้วปุ้มปุ้มแม่งขับผ่านหน้าเราไปเป็นปอร์เช่ Carrera S 911คือซึ่งวันนั้นผมบอกโหรถหานี่แม่งสวยชิบเป่งเลยเว้ยแล้วแบบเราคิดว่าวันหนึ่งกูต้องมีให้ได้วะไอ้รถแบบนี้จะช้าหรือจะเร็วต้องมีให้ได้ นี่คือสิ่งที่ผมฝันที่สุดเลยนะ คือฝันสูงสุดของผมเลยคือปอร์เช่
ส่วนตัวพี่ก็เราไม่กล้าฝันดีกว่า
อืม
ในวัยหนึ่งเราคิดว่าก่อนหน้านี้เราตั้งแต่เราเรียนจบมาเราทำงานอะเงินเดือนก็หมื่นกว่าบาท20,000กว่าบาทอย่างเงี้ยเราก็มองว่าเราไม่กล้าฝันอะ
อืม
เราแค่ซื้อหนังสือรถมาทุก ๆ เดือนเพื่อที่จะมาดูรถดูล้อ
อืม ครับ
คือเราก็เห็นรถซูเปอร์คาร์มาตั้งแต่ในหลาย ๆ generation คือเราชอบรถสวย ชอบรถที่ มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
ซึ่งรถแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายมันมีเสน่ห์ของมัน การที่เราจะซื้อรถรุ่นไหนสักรุ่นเนี่ยเราก็เลือกซื้อรถที่เขามีเป็นแบรนด์ที่มีตำนาน มีมนต์เสน่ห์เพราะฉะนั้นคือเราก็เลยไม่ได้จำกัดแบรนด์อย่างเช่นว่าปอร์เช่เราก็ชอบอยู่แล้ว
ชอบ
BM ก็ชอบเบนซ์ก็ชอบ Lambo Ferrari ชอบหมดนะพูดง่ายๆว่ารถที่เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถแบรนด์ชั้นนำเราชอบเราชอบหมด
พี่ชอบ
แต่ว่าในโอกาสการที่
แต่พี่ซื้อได้หมดเลยนะ
ไม่ได้
ซื้อได้หมดเลยนะ
ไม่ได้หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดตังค์แล้วเนี่ยตอนนี้หมด
ซื้อได้หมดเลยนะเห็นแล้ว
หมดตังค์แล้ว
ปอร์เช่ก็ผ่านมาแล้ว
นะ
แล้วตอนนี้ก็มาม้าลำพอง ที่สุดไหมตอนนี้ความรู้สึกเรารู้สึกว่าเราขับรถเฟอร์รารี่คันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งคือรถที่ใช่
มันใช่ แต่เรารู้สึกว่าเราก็ยังอยากได้รถอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่ต่างกับผมนะ
ไม่เหมือนหรอ
ผมเป็นคนชอบแบรนด์ปอร์เช่แล้วผมถ้าจะเปลี่ยนรถผมก็อยากได้ปอร์เช่รุ่นที่มัน top class ขึ้นมา แต่ถามว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นปอร์เช่รุ่น top class กว่านี้ได้ไหมได้ ผมก็ happy กับมันในจุดที่มีผมเป็นคนชอบมีรถหลากหลายรูปแบบ ชอบมีรถในหลาย ๆ way หลาย ๆ งาน อย่างพี่ก็ต้องมีรถ daily รถ daily use
เหมือนกันก็คือพี่ดิมเนี่ยชอบรถในหลาย ๆ แบรนด์แล้วกัน แต่ว่าเป็นคนชอบรถใหม่ เป็นคนชอบเทคโนโลยีของรถ เพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ได้ชอบรถคุณเล่นรถวินเทจแล้วตอนนี้
ได้หมดทุกอย่างผมชอบ
แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบ แต่ให้เลือกซื้อเนี่ยเราอยากซื้อรถที่มันเป็น generation ใหม่ ๆ หน่อย
พี่ชอบเทคโนโลยี
ใช่
ชอบความ modern
ชอบหน้าตาชอบความ modern ตามสไตล์ของเรา
แล้วพี่มาทำร้านได้ยังไงครับ จากพนักงานน่ะจากพนักงานแล้วขึ้นมาเป็นเถ้าแก่
เมียท้องเมียท้องแล้วเมียอยากจะดูแลลูก เพราะตอนนั้นอ่ะสองคนรวมกันก็แสนกว่าบาทก็คิดว่าเฮ้ยก็พออยู่ได้แล้วแต่พอเมียท้องเสร็จปุ๊บเมียบอกว่าเฮ้ยอยากจะมีเวลาดูแลลูก แล้วซึ่งตอนนั้นเราก็ถึงจุดอิ่มตัวแล้วอ่ะทำงานเข้าปีที่7อ่ะซึ่งเรารู้สึกว่า
ตำแหน่งใหญ่แล้วตอนนั้นตำแหน่งใหญ่แล้ว
มันก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่หรอกแต่ว่ารายได้มันก็พอโอเคอ่ะพออยู่ได้ถ้าพูดถึงกับพนักงานกินเงินเดือนก็พออยู่ได้แต่พอมีครอบครัวเสร็จปุ๊บเราอยากมีมากกว่านั้น แล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันตรงจังหวะพอดีเรารู้สึกว่าเออเราตอนนั้นเราได้เรียนโทมาด้วยเรียนโท marketing 2คือประสบการณ์การทำงานเนี่ย6ปี 7 ปี 3คือเรามี connection กับพี่ๆนะครับพี่เฮียที่อยู่ในวงการเราก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าเราทำร้านตอนเนี้ยเราไม่เจ๊งแน่ๆก็เลยตัดสินใจออกมาทำร้านก็เลยลาออกจากงานก็เนี่ยแหละ10 ปีแล้ว
ก็คือสั่งสมประสบการณ์แล้วก็ passion ของเรา mindset ของเราแล้วก็ความขยันของเราทำให้เรามีวันนี้
เนี่ย10 ปีนี่13
13 ปี
เพราะนั้นคือเนี่ยเขามีคนว่าทำอาชีพนี้ง่ายเนาะรวยไวจัง
ดูระหว่างทางเนี่ยดูระหว่างทาง
โอ้โหทุกวันนี้ยังตีนก่ายหน้าผากอยู่เลย
ใช่ครับผม นอนอ้าวตีนอยู่ตรงนี้แล้ว อย่างผมเนี้ยผมแบบเริ่มมาจากผมไม่มีข้อมูลทางด้านโครงข่ายธุรกิจมาก ผมเป็นแค่ engineer คนหนึ่งเป็นวิศวกรคนหนึ่งที่มาทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นการเดินทางของผมมันก็อาจจะยาก แต่ว่าด้วยความขยันของเรานะเราก็สู้นั่นแหละครับ จนเป็น js racing wheel ครับกับ Racespec Wheel ครับ แล้ววันนี้รถที่เราใช้มาก็เป็นรถที่เราใช้งานจริงๆ
ใช่ คันนี้แสนโลละ
เฮ้ยแสนโลแล้วเหรอ
ใช่แสนโลละ
โอ้ของผมเพิ่งจะ20,000โล20,000วันนี้ผมก็เอาเอเวอเรสต์มาซึ่งมันเหมาะกับสถานที่แบบนี้นะครับแล้วรถพี่วันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะพี่
ครับ ก็โหจัดเต็มคันนี้ก็
ทุกอย่าง
step ใช้งานเนี่ยแต่งธีม Racespec คือการตกแต่งของเราเนี่ยเราจะเน้นว่าแต่งสวยลงตัวและใช้งานได้จริงสวยมีทรงใช้งานได้จริง คือการแต่งรถเนี่ยเพื่อนๆอยากใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะพี่ดิมพี่โน้ตเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ได้แต่งรถที่แบบโหมีอะไรก็เอะอะก็ถมเข้าไปเราจะดูธีมการแต่งว่าเราอยากจะออกให้รถของเราเนี่ยสวยออกมาเป็นทรงไหนเนี่ยเมาแล้วก็ลิ้นพันกันเนี่ยเริ่มลิ้นพันกันแล้วเนี่ยเราเกิดวันศุกร์รถก็เลยสีฟ้า
<laughs> มาแบบ อ่า อ่า
ที่เหลือก็คือมีการจัดทรงโหลดด้วยโช้คดีๆจากค่าย
ครับ
Profender ตัวท็อปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ยางเราก็เลือกใช้เป็นตัวท็อปจากค่ายญี่ปุ่นนะที่สำคัญเนี่ยล้อตอนนี้
รถเนี่ยสวยไม่สวยเนี่ยทุกคนนะคนแต่งรถนะมันอยู่ที่ล้อ
อันดับแรกเลย
ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นรถพี่มาช่วงหลังล้อทองนั่นเลย
พี่ชอบสีแบบนี้
ไม่รู้ว่าเราเป็นคนชอบล้อทองชอบล้อสีกระถาง
กระถางต้นไม้
<laughs> ไม่ใช่เลยนี่มันสวยกว่านะ
แต่มันสวยกว่าคือสีของพี่เรียกรหัสสีอะไรนะล้อ
BZ
BZ อันนี้คือล้อ Jaeger VAMOS 6
Jager VAMOS 6แน่นอนตอนนี้กระแสดีอยู่แล้ว
ดี
เพราะว่าเขาหล่อแบบ 2 in 1 ปิดฝาก็เท่
ใช่
เปิดฝาก็ซิ่ง
ใช่ใช่
ได้2 feel ได้2 feel แล้วของคุณสีอะไรเนี่ย
ของผมสี Hyper Dark
สีตุ่นตุ่น
เฮ้ยว่าผมสีตุ่นได้ยังไง ของผมสีของผมเนี่ยเป็นในแนวคุมธีมคุมโทนผมเป็น
<laughs> ยองยองยอง อ๋อ
คนจะแบบว่าแต่งรถในคุมโทนพี่นึกออกปะสีแบบคุมโทนไงผมจะแต่งรถเป็นในแนวแบบว่าไม่ฉูดฉาดแต่พี่จะเป็นคนแต่งรถแบบว่าอารมณ์แบบฉูดฉาดแต่ลงตัวนะต้องบอกอย่างนี้
บ้านเราชอบรถสีสัน
สีสันแต่ผมจะชอบรถเป็นสีแบบ
สีสันใช่
basic basic ทั่วไปผมก็เลยชอบสีล้อที่เป็นสีนี้เพราะว่ามัน contrast กับรถได้ทุกสีแล้วยิ่งใส่กับรถสีขาวเนี่ยมันก็ไม่มืดจนเกินไปไม่สว่างจนเกินไป มันก็คุมโทนดูดุหรูๆ
อันนี้ฝากไว้เพื่อนๆนะว่าการแต่งรถเนี่ยเห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ดิมพี่โน้ตเนี่ยสองคนเนี่ยเราจะมีการวาง
อะไรวะ ครับ
concept ในการแต่งไม่ใช่เราจะใส่อะไรเข้าไปการที่พี่ดิมใส่ล้อทองเข้าไปพี่ต้องมองแล้วว่าเฮ้ยพี่ดิมจะใส่เบรกสีอะไรพี่ดิมจะรถพี่ดิมสีอะไร
ต้องครับ อืม อืม
part พี่ดิมจะเป็นแบบไหนมันจะดูเข้ากันไหมดูลงตัวไหม ทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนไม่ให้มันเยอะไปไม่ให้มันน้อยไปแล้วบางสิ่งที่มันเฮ้ยตรงนี้มันขาดเราก็ต้องไปหามาเติม
เติม
บางไหนมันล้นไปเราก็ต้องเอาออก
เหมือนการแต่งตัวเหมือนการแต่งตัวแฟชั่นมันคือแฟชั่น
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เพราะนั้นคือแบบอยากให้เพื่อนๆที่ชอบแต่งรถที่ติดตามพี่ทั้งสองคนนะอยากให้
ครับ
การทำรถของคุณเนี่ยมันมีความสุข
อืม
ไม่ต้องไปมองคนอื่นมาก
อืม
มองว่าเราไหวที่ตรงไหน
ถูกต้อง
รายได้แต่ละคนไม่เหมือนกันรถที่ใช้ไม่เหมือนกันคอนเซปต์การใช้งานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง2คือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้อง ใช่ ไม่เหมือนกัน ถูกต้องครับ
อย่างพี่ดีมพี่โน้ตอย่างเงี้ยคือเราไม่ใช่แค่ร้านขายของเราเป็นร้านที่ยินดีให้คำปรึกษา2คือเราเป็น professional ทางด้านนี้เพราะนั้นคือเราวางคอนเซปต์ให้คุณ
นี่เลยครับใช่ครับ ใช่ครับ
เราเลือกของที่คุณจ่ายไหวไม่จำเป็นจะต้องมาโหซื้อแพงมาที่นี่ต้องแพงที่สุดที่นี่เป็นมิตรกับคนทุกงบประมาณทุกที่มีทุกรายได้
ถูกต้อง ไป ใช่ใช่ใช่ ถูกประมาณ ใช่ ต้อง
โดยเฉพาะแบบเนี่ยล้อแบรนด์ดีๆของคนไทยนะครับที่
อย่างเงี้ย ราคาจับต้องได้
แล้วเป็นซีรีส์ใหม่ของเขาด้วยนะ
แล้วสิ่ง ถูกต้องแล้วสิ่งสำคัญที่เราคำนึงการแต่งรถมากที่สุดเลยป่ะความปลอดภัยนั่นคือความแข็งแรงมาตรฐานของล้อ
ใช่ ใช่
แล้วเมื่อกี้เราขับมาเนี่ยเส้นทางที่เรามาเนี่ยหลุมเพียบ
อ่า อ่า
หลุมเพียบถ้าล้อที่ไม่ได้คุณภาพอ่ะเราจะกล้ารูดหลุมไหม
โอ้ยไม่มีอ่ะใช่
ไม่ใช่จะเอาว่าสวยอย่างเดียวถูกอย่างเดียวถูกอย่างเดียวอะไรก็ได้มันไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับในการแต่งรถ
ใช่ ใช่ อ่ะนี่เป็นสิ่งสำคัญขอเสริมหน่อยในปี
สำคัญนะ ใช่
2024 ต่อ 2025 เนี่ยคนแต่งรถแบบคุณเนี่ยเป็นยุคที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มได้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของล้อคุณก็สามารถ search ได้เทคโนโลยีของยางเทคโนโลยีของช่วงล่างคุณ
ใช่ครับ
search ได้หมดมีข้อมูลที่คุณได้ดู
เจอหมด ใช่ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันมีนัยยะทุกอย่างมันมีเหตุผลถูกและดีมีอยู่แต่ถูกมากๆและดีมันไม่มีในโลกจริงๆแต่ของราคากำลังดีเนี่ยอย่างล้อที่เราใส่เนี่ยไม่ได้ถูกมากนะ
ไม่มี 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 อืม ครับ
มันมีล้อที่ถูกกว่านี้อีกเยอะ
มี
แต่มัน
คุณภาพไหมพี่
ใช่
ใช่ป่ะทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยคุณภาพ
แบรนด์ล่ะ เวลาใส่ไปจอดเฮ้ยใส่
แบรนด์แท้ เว้ย
Jaeger Vamos ว่ะล้อแท้ว่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยคือมันบ่งบอกถึงภาพลักษณ์ของคุณด้วย
ครับ
2คือแบรนด์ที่เขาสร้างขึ้นมากว่าเราจะรู้จักเขา
อืม
เขาต้องสั่งสมประสบการณ์เขาต้องได้รับความไว้วางใจนั่นคือเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องจ่ายให้เขาสักเล็กน้อย
ต้องครับ ใช่
แต่มันไม่ได้แพงเกินไปนะ
การใช้งานผมบอกเลยว่า10 ปีล้อชุดนี้ก็ยังอยู่สบายในความแข็งแรงใช่
เฟี้ยว 2 in 1
ถูกต้องเบื่อ่
พี เปิดฝาฝั่งหนึ่งปิดฝาฝั่งหนึ่งเลยเลือกไม่ถูก
โอ้ได้อะเฉียบเฉียบอันนี้เฉียบเลย
<laughs> เลือก ไม่ถูก
โอ้นี่เป็นคนลังเลเนี่ยเป็นคนลังเลเนี่ยโอ้
<laughs> ลัง เลเขาเรียกว่าอยากได้ทั้งคู่
แต่ผมมองว่า Jaeger VAMOS เนี่ยเวลาปิดฝาผมว่ามัน luxury ดีนะ
อืม
มันดูแบบเฮ้ยแม่งโทนแม่งได้มันเข้ากับรถได้หลายแบบดีมันดู
ใช่ใช่
luxury แต่พอเปิดฝาเนี่ยไม่ใช่ไม่สวยนะมันได้อารมณ์แบบสปอร์ตพี่ว่าไหมมันดูแบบสปอร์ตอย่าง Fortuner เปิดฝาก็ดู
มันไม่เคอะเขินนะ
สปอร์ต อืม
คือหลายคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยล้อที่มันเปิดฝากับปิดฝาได้ในล้อเดียวน่ะมันมีด้วยเหรอไม่เคยมีเพราะแต่ก่อนน่ะพี่เคยอยู่โรงงานล้อเปิดฝาเมื่อไหร่เนี่ยโหรูโห
อืม โอ้ โหบานเลยปั๊มอะไรนู่นนั่น
โหวงเลย บอกเลยว่าคอนเซปต์ในการออกแบบล้อเนี่ยยากมากนะ
ใช่ใช่ใช่
กว่าจะให้ล้อตัวนี้ออกมาทั้งปิดและเปิดฝาเนี่ยลงตัวทั้งคู่
ลงตัว ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับโอ้โหกับล้อตัวนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
นอกเหนือจากความสวยงามที่คุณสามารถเลือกได้ตามใจคุณได้2รูปแบบและเรื่องมาตรฐานการผลิต
ถูกต้องครับ
เรื่องการรับประกัน
ครับ
เรื่อง branding ก็ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของคนไทยแล้วกัน
branding นี่สำคัญ ถูกต้องครับ
ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับสำหรับ js racing wheel นะครับที่เดิมที่เดียวนะฮะนนทบุรีนะครับผมใครที่อยู่แถวนั้นก็ฝากน้องชายผมด้วยครับ
ครับฝากร้านไว้ด้วยครับ Racespec Wheel ครับที่จะแต่งรถคิดถึง Racespec Wheel ครับผม ศรีนครินทร์พระราม2ฝากร้านพี่ชายผมไปด้วยครับผม
ครับ ไปครับผมเราไปเล่นกันบน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แหม
แน่รักจริงๆสุดยอดครับ
อ่ะ วันนี้บรรยากาศดีๆครับผมกับคนรู้ใจครับผมสุดยอดครับ